ตวมเตรียมเตรียมออกมาจากไข่เจ้านอนตัวใหญ่ลูกใครกันนะกระดึบกระดึบไปกระดึบกระดึบไปกระดึบดึบไปบนใบไม้อ่อนกัดกัดกินกิน ตัวยังเนี่ยพี่น้องแมนดวงมาจะดวงใหม่ไผ่บอ เพราะว่าเขาอยู่ใต้กอไผ่นะคะตัวใหญ่มาก ใหญ่อีหลีจะใหญ่แบบ ดูดิ ใหญ่เท่านิ้วโป้งเลยอ่ะพี่น้องมือจิตบ่สวยแน่นะเพราะว่าเป็นเกษตรกรที่ลุยอย่างเดียวแบบบ่ใส่ถุงมือนะคะ <laughs> ขออภัยด้วยนะคะมือบ่จ่วยเด้อ พี่น้องเมืองแน่โตอีหยังนะด้วงไม้ไผ่แม่นบ่ ผู้ใดฮู้คอมเมนต์มาบอกใต้คลิปนะคะมันมันกินได้บ่ <laughs> มันคือโตใหญ่แท้คือโตใหญ่เป็นตาหักแท้เนี่ย เขาอยู่ใต้กอไผ่นะคะเนี่ยใบไผ่ เหมือนว่าเขาจะกินใบไผ่นะคะ ใบไผ่เต็มเลยเนาะใต้กอไผ่ เจออยู่ประมาณ หาโตหาหาหกโต อีกตัวหนึ่งไปไหนแล้ววะ
เนี่ย
ตัวใหญ่มากค่ะท่านผู้ชมใหญ่อีหลีใหญ่แบบ ว้าวใหญ่ใหญ่ใหญ่
นี่
ใหญ่มาก เบลอเบล่าเลยดูดิ
อุ้ย
อืม
มันเริ่มไปล่าเลยเหรอแม่
อื ม
แม่มันมันเริ่มล่า
ตัวใหญ่มากเลยนึกถึงด้วงมะพร้าวที่เขาเลี้ยงขายเนาะ มันมันคล้ายๆกันปะแต่อันนี้มันโตใหญ่อีหลีพี่น้องมึงเนี่ย ถ้าเอาไปให้ดุกดุกจะกล้ากินไหมเนี่ย
แม่ดูน่าจะไม่กล้ากินหรอกแม่
ตัวมันใหญ่แล้วมันมีขนด้วยนะ
ใช่แม่ ยิ่ง
อืม
จึงตัวใหญ่เลย โคตรใหญ่ไซส์ไททันเลยนะแม่
<laughs> ใส่ไททันเลย <laughs> ใส่ไททันเลยเหรอ เฮ้ยดุกกินเฉยเลยอ่ะ ดุกหรือหมอเมื่อกี้คาบไปแล้วว่ะ เมื่อกี้ใครคาบไปลูก ดูไม่ทัน <laughs>